สวัสดีครับวัยรุ่น เข้าใหม่ครับ อ่า Honda wave หนึ่งร้อยสิบi นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินดำภาษีกรกฎาหกแปดไม่ขาดต่อนะครับ เครื่องเงียบไม่ดังนะครับ ชุดสีมีริ้วรอยบ้างเป็นการตามการใช้งานนะครับ ยางหน้าหลังใช้งานได้ ไฟระบบไฟติดครบนะครับ <coughs> ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ โอเค สนใจสอบถามได้ครับ